ขอมานะคะในคอมเมนต์ค่ะ เตือนแล้วเตือนอีกนะ ไม่ใช่ว่าการไม่อ่านนะคะ <laughs> การอ่านและการเห็นแล้ว ล่าสุดอ่านรู้สึกว่าท้วงกันมาว่าสองอาทิตย์แล้วนะ รอกระเพราไก่นี่เลยค่ะ กาญจัดให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะการจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารจานเดียวค่ะ ผัดกะเพราไก่สับค่ะ การจะผัดออกแนวโบราณเนาะออกสูตรโบราณโบราณหน่อย จะเป็นสูตรของที่บ้านที่บ้านทำกินนะคะเข้มข้นหอมกระพงกระเพราหมดเลยค่ะนี่การใช้ไก่สับค่ะ คือการซื้อเนื้อสะโพกมาแล้วเสร็จแล้วการเอามาสับเองนะคะ ปริมาณที่การใช้นะคะ ครึ่งกิโลกว่าๆการจะผัดกระทะใหญ่ๆเลยนะ ใบกระเพราค่ะ มีทั้งกระเพราแดงกระเพราเขียว อย่างการอะการเก็บกระเพรามาตอนเย็นใช่ไหมถ้าเกิดเราเอามาตั้งไว้เฉยๆอะพอรุ่งเช้าอะเขาก็จะเหี่ยว วิธีการเก็บรักษากระเพราก็คือเพื่อนๆได้มาปุ๊บใช่ไหมล้างเลยนะ ล้างทั้งก้านเลยสะบัดน้ำออกให้หมาดๆเลยนะ แล้วก็เด็ดให้เพื่อนๆหากล่องเป็นแบบเนี้ย กล่องภาชนะแบบเนี้ย แล้วก็ ฝาปิดเลยค่ะ เข้าตู้เย็นไว้ นี่เลย เขาก็ยังคงความเขียวสดเหมือนเพิ่งเด็ดออกจากต้นเลยนะ นี่ นี่การเด็ดมาเมื่อวานซืน การใส่ไว้ก็ยังโอเคอยู่ มาเลยค่ะ ในส่วนของพริกแกงนะคะ เด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระเพราโบราณ จะใช้พริกทั้งขั้ว เห็นไหมคะ การจะตำแบบนี้เลยค่ะ เป็นพริกขี้หนูสวน การจะใช้พริกขี้หนูสวนปนกับพริกจินดาพริกจินดาต้องใช้เป็นสีแดงนะ การจะใช้พริกจินดาสีแดงอ่ะประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะในเนี้ย พริกขี้หนูสวนเขียวแดง แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ของการนะหนึ่งขยุ่มมือก็ประมาณหนึ่งช้อนนะเนาะ เราก็มีข่า ข่าการจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ประมาณสามแว่น แล้วการก็ซอย แล้วก็มีกระเทียมค่ะ การจะใช้กระเทียมหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ ตามออกมาเป็นพริกแกงผัดกะเพราเนาะกะเพราขาดไข่ดาวไม่ได้จ้า <laughs> กะเพราสามสหายนะ จะมีตัวผัดกะเพรา มีไข่ดาว แล้วก็มีน้ำปลาพริก นี่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่น้ำมันค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะมาผัดกะเพรานะคะ เราจะมาทำเครื่องแกล้มก่อนค่ะ นั่นก็คือไข่ดาวค่ะ คลิปนะคะ วิธีการทอดไข่ดาวยังไงให้ฟูใหญ่ให้น่ากินนะคะ การทำไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่ที่การใช้วันนี้นะคะ เป็นไข่อุณหภูมิห้องนะ ถ้าเพื่อนๆเอาไข่แช่ตู้เย็นไว้ให้เอาออกมาไว้ข้างนอกก่อนสักพักหนึ่งเนาะ อ้าวไก่จะทอดไข่ดาวทีเดียวสองใบเลย อ่า อันนี้ไม่ใช่ไข่แฝดนะ เป็นไข่สองฟอง คนเบาๆค่ะ ตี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 ให้ไข่ขาวแตกตัวสักเล็กน้อยค่ะ อย่างที่การเคยบอกนะคะ เวลาทอดไข่ดาวให้น่ากิน กระทะต้องร้อนน้ำมันต้องถึง ค่ะ ความสุกนะคะ ตามความพอใจเลยค่ะ อยากให้สุกมากนะ ก็ตักน้ำมันขึ้นมาราดค่ะ กินน้ำมันออกเนาะ เราจะไม่เอาน้ำมันเยอะ นี่ ใครชอบแบบยางมะตูมเยิ้มๆก็แบบนี้นะคะ จัดไปค่ะ เออ มองไม่เห็นไข่แดงเลยอะ ค่ะ เมื่อการทำการทอดไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การจะเทน้ำมันออกก่อนนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ เคล็ดลับวิธีนะคะ การจะผัดกะเพรา กะเพราของการวันนี้ที่จะผัดนะคะ เป็นกระเพราแห้งๆเนาะ การจะเอาไก่สับอะค่ะ ลงมารวนก่อนค่ะ นี่ แล้วการก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใส่เพื่อให้ไก่เขามีความนุ่มนะ เป็นเหมือนการหมักไก่ไปในตัวค่ะ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนทำการรวนไปค่ะ ประมาณเจ็ดขีดได้นะคะ วันนี้ไก่สับที่การใช้ นี่ก็จะผัดกระทะใหญ่นะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะกินเป็นตับไก่เนาะ กลืนอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถหั่นได้เนาะ ใส่ไปได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ของการไม่มี การก็จะใช้เป็นเนื้อสะโพกไก่นะคะ แล้วการก็เอามาสับ สับเนื้อสะโพกไก่การจะใช้สับทั้งหนังเลยนะ การที่ใส่เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอะค่ะ เหมือนกับการหมักไก่ แต่ว่าไม่ได้ส่งผลถึงรสชาตินะ เขาไม่ได้เค็ม ไม่ได้ส่งผลถึงรสชาติให้ไก่เขามีความเค็มนะ เขาจะให้ความนุ่มค่ะ การจะรวนให้ไก่สุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้วิธีนี้เป็นเหมือนกับการทำกะเพราแบบกระทะใหญ่ๆอะเนาะ ทำข้าวกล่อง เออ ประมาณข้าวกล่องนะคะ วิธีนี้นะ อ่า พอรวนสักพักหนึ่งอะ ตัวไก่เขาจะมีน้ำออกเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วการก็จะตักไก่ออกก่อนนะคะ พักใส่จานไว้ก่อนค่ะ การจะไม่ได้รวนให้ไก่แห้งนะ การเอาแค่ไก่พอสุกพอ เดี๋ยวพอเวลาเราผัดอีกทีหนึ่งเขาก็จะแห้งพอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เติมน้ำมันค่ะ สำหรับผัดนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เอาพอประมาณนะ ให้พอกับเหมาะกับผัดนะคะ นี่เลยค่ะ พริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ของการอะผัดเยอะเนาะ การก็จะใช้เยอะ อ่า ข้างบ้านเตรียมจามได้เลยค่ะ <laughs> ข่าที่การใช้นะ ที่การปลูกไว้นะ เป็นข่าเหลือง นี่เลย พริกแกงของการก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากอ่ะ คนก็จะนิยมข่า เขาเรียกข่าหยวกใช่ไหม ข่าสีขาวมากกว่า เขาจะไม่ค่อยใช้ข่าเหลือง ของการอ่ะ เอามาจากที่บ้าน ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ ที่ประจวบอ่ะ เอามาปลูกไว้ ตั้งแต่นานแล้วหลายปีแล้ว เขาก็ยังอยู่ทน แต่การก็ใช้ข่าเหลืองมาตลอด กลายว่าเขาก็หอมดี เราจะเน้นผัดพริกแกงให้หอมฉุยไปเลยค่ะ เอาให้ข้างบ้านตะโกนถามว่า อ้าว วันนี้ทำอะไรกิน <laughs> นั่นแหละค่ะ ถึงจะพอ เพื่อนเพื่อนชมคลิปอยู่นะคะ อนุญาตให้จามได้ค่ะ อ่า นี่นะคะ อืม กลิ่นค่ะ กลิ่นพริก กลิ่นกระเทียมนะคะ ลอยฉุยขึ้นมาแล้วค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเทไก่อะค่ะ ที่เรารวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไฟแรงเลยค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ผัดไปเลยค่ะ พริกการที่ว่าตำพริกทั้งคั่วเลยอ่ะ เขาจะให้ความหอมเนาะ อ่า ความหอมของพริกจะอยู่ที่คั่วนะ อ่า ไก่เริ่มแห้งเริ่มนั่นแล้วนะคะ การจะปรุงรสค่ะ การจะใส่น้ำปลานะ การปรุงรสของการก็จะไม่เยอะนะคะ การจะใส่น้ำปลาไปประมาณสองช้อนเนาะ เสร็จแล้วก็ตัดความเค็มนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นผงชูรสก็ได้นะ อ่า ถ้าไม่กินผงชูรสก็ใส่น้ำตาลทรายแบบการเนี่ยค่ะ อย่างที่การบอกอะค่ะ ผัดกระเพราไก่เนาะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เพราะว่าตอนที่การสับไก่อะ การจะสับทั้งหนังไก่ไง พอเราผัดไปอะเนี่ย เขาก็จะมีน้ำมันจากหนังไก่นะคะ ออกมาด้วยค่ะ ค่ะ ชิมรสชาตินะคะ ตามความชอบค่ะ นี่ อืม ชิมนะ อืม บอกเลยค่ะ ไก่เขาจะมีความนุ่มนะ เขาจะไม่แห้งไม่แข็ง เนี่ยแหละค่ะ รสชาติของการได้ที่ละ พอละ อ่า การแค่บอกให้รู้นะ การก็บอกให้รู้ว่าการปรุงรสแค่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ปิดท้ายค่ะ ใบกระเพราค่ะ นี่เลยค่ะ เด็ดดวงทะลวงไส้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใบกระเพรานะคะ ไม่ต้องผัดนานเกินเนาะ เดี๋ยวค่ะ ใบกะเพราช้ำปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ เอาให้ใบกะเพราเขายังเขียวสดนะคะ ใบกะเพรานี่ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใบกะเพราเขียวๆแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ เสิร์ฟกันเป็นถาดแบบนี้กันเลยนะคะ อ่า ไข่ดาวพร้อมค่ะ กระเพราไก่พร้อมนะคะ นี่เลยผัดแบบแห้งๆแบบนี้นะคะ โอ้ยพอแล้วค่ะ <laughs> ชีวิตนี้ นี่เลย กะเพราเหมือนกะเพราถาดเลยค่ะ เน้นข้าวน้อยๆค่ะ กับเยอะๆนะคะ แบบนั้นเลยค่ะ อิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะทำกันง่ายๆนะคะ วิธีผัดกระเพราให้น่ากินนะคะ ผัดแห้งๆ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ นี่สูตรของการสูตรที่บ้านสูตรโบราณ ผัดแบบโบราณนะคะ ผัดแบบบ้านๆค่ะ นี่กินอร่อยกันทั่วซอยเลยค่ะ <laughs> ค่ะฝากเพื่อนกันไปด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ